ครับกลับสู่ช่องไม่จำกัดระยะทางนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หาดทรายขาวนะครับ อยู่ที่หาดทรายขาวแล้วก็อยู่ที่หาดทรายขาวรีสอร์ทด้วยนะครับผม เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาจากท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะ ปกติเพื่อนๆขึ้นเขาไป ก็จะลงไปเจอหาดทรายขาวใช่ แต่ทีนี้มันมีบริเวณที่อยู่ต้นหาดด้วยนะครับผม ต้นหาดเนี่ย ทางลงจะอยู่พอขึ้นเขาไป เรียกว่าขึ้นเขาไปเกือบสุดละ เขาลูกแรกนะฮะ ให้ลงมาทางแรกเลย เพื่อนๆก็จะเจอหาดทรายขาว และเจอหาดทรายขาวรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทด้วยนะ แนวชายหาดนี้จะเริ่มจากแนวโขดหินแล้วนะครับผม จนไปสุดแนวเขาอีกลูกหนึ่งเนาะถ้าผมดูด้วยกะด้วยความกว้างของหน้าเลนตรงนี้นะครับ นี่คือหาดทรายขาวช่วงต้นนะ ถ้าจะเป็นหาดทรายขาวที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายอ่ะ ต้องข้ามเขาอีกลูกหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าพูดง่ายๆคือขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา แต่มันจะมีขึ้นและลงสองครั้งครับผม อันนี้ผมก็เรียกลักษณะทางภูมิศาสตร์ไม่ถูกนะครับผม แต่เอาเป็นว่า ถ้าจะมาเที่ยวหาดทรายขาวนี้นะครับผม เมื่อเพื่อนๆขึ้นเขาไปแล้วเนี่ย ยังไม่ต้องลงไม่ใช่ ให้เพื่อนๆลงลงเขาทางที่เขาเขียนป้ายว่าหาดทรายขาวรีสอร์ท นอกจากจะมีหาดทรายขาวแล้ว ก็ยังมีที่พักด้วยนะครับผม มีที่พักชื่อว่าหาดทรายขาวรีสอร์ทเลย แล้วก็มีร้านอาหารด้วย รีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทปิด สองทุ่มนะครับ รีสอร์ท เดี๋ยวไปรับชมภาพ ช่วงต่อไปกันนะครับ ครับกลับมาที่ หาดทรายขาวรีสอร์ทนะครับ White Sand Beach Resort ผมได้ลองสอบถามกับ น้องๆที่ ร้านอาหารแล้วนะครับ ร้านอาหารนี่เปิดถึงสองทุ่มนะ เปิดถึงสองทุ่ม ส่วนรีสอร์ทเนี่ย ราคาของเดือนมีนาสองห้าหกห้านะครับ ราคาแบบ walk in อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะ ติดทะเลเลย นั่นก็คือสองส่วนมี ทั้งร้านร้านอาหารและรีสอร์ท แต่ทีนี้ส่วนหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ ถ้าสมมตินักท่องเที่ยวจะเข้ามาเล่นน้ำล่ะ เขาก็บอกว่าเข้ามาได้เลย ไม่ไม่ได้มี กฎข้อห้ามอะไร ไม่เสียเงินครับ ไม่เสียเงิน ก็ โดยหลักคิด ธรรมดาก็คือ เนี่ยครับ ชมบรรยากาศ ของรีสอร์ทไปด้วยนะฮะ เพราะว่าเนี่ยฮะนักท่องเที่ยวก็เข้ามาจอดรถแล้วก็ เดินลงเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ ตามหลักคิดก็คือ โดยธรรมชาติ <laughs> เราเล่นน้ำเราอะไร มันก็ต้องหิวข้าวนะครับ <laughs> หิวข้าวหิวน้ำ เครื่องดื่มอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็มีร้านอาหารอยู่แล้วแหละ ซึ่งเปิดถึงสองทุ่มเนี่ย อืมครับ เพราะนั้นก็ สบายสบายเลย ให้เข้ามาเล่นได้เลย ผมถามแล้วไม่ใช่ดำเนินการโดยอุทยานนะครับ ไม่ใช่นะ เป็น เอกชนนะ เขาบอกเขาเป็นไม่ใช่อุทยานแห่งชาติ อืมโอเค นี่ฮะนักท่องเที่ยวก็มาเล่น ก็จอดรถเหมือนที่ผมจอดแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยครับผมผ่านหน้ารีสอร์ทกันนะ เดี๋ยวผมก็ขอถ่ายบรรยากาศ ชายหาด หน้ารีสอร์ท หาดทรายขาวรีสอร์ท อันนี้เป็นหาดทรายขาว ด้านต้นแล้วกันนะ ถ้านับจากอ่าวธรรมชาตินะครับผมถ้าเรืออ่าวธรรมชาติ จะเจอหาดนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมลองแพนภาพให้เพื่อนๆดูนะครับผม อ๋อนี่เป็นบรรยากาศรีสอร์ท ก็มีคนมาเข้าพักแล้วนะครับผม หาดทรายขาวรีสอร์ทครับผม ครับจากลานจอดรถที่หาดทรายขาวรีสอร์ทนะครับผม ซึ่งเขามีทั้งรีสอร์ทและรีสอร์ทนะ เขาบอกว่า นักท่องเที่ยวสามารถมาจอดรถแล้วก็ เดินลงไป เดินเล่น ชายหาดเล่นน้ำได้นะครับ อันนี้ทางไปรีสอร์ทนะ แล้วก็ส่วนติดต่อ ฝั่งนี้ ถ้าดูจากจุดนี้จะใกล้กับ ทางลงหาดนะครับนี่ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวสามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้เลยเนาะ เดี๋ยวผม ขอลองเดินไปทางนี้ดูเนาะ เห็นมีคนเยอะเลย เนี่ยครับ เอ๊ะแต่ตรงจุดจอดรถมันคล้ายๆกับ อ๋อ นี่ไงมีทางลงหาดนะ อืม เป็นทางไม้นะครับ ทางไม้ ก็เดี๋ยวจะสอบถาม สรุปราคามาให้นะครับ ว่าที่หาดทรายขาวรีสอร์ทเขา มีราคายังไงบ้างครับนี่ รวมถึงรีสอร์ทเนาะ โอ้ ผมว่าส่วนใหญ่เขามาพักมากกว่านะ อืม แสดงว่าที่นี่เป็นที่นิยมเหมือนกันนะ หาดทรายขาวรีสอร์ทครับผม เกาะช้าง ทางลงอาจจะยากสักนิดนึง แต่พอลงมาแล้วเพื่อนๆจะเจอกับ หาดทรายแบบนี้เลยครับ อันนี้คือเดือนมีนาสองห้าหกห้านะครับผม เดี๋ยวรับชมภาพกันต่อเลยนะครับ ครับผมที่หาดทรายขาวรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีร้านอาหารนะครับ เปิดถึงสองทุ่มนะ แล้วก็ฝั่งขวามือในภาพก็เป็นรีสอร์ท แล้วก็ซ้ายมือในภาพก็รีสอร์ท จะมีรีสอร์ทติดกับร้านอาหาร ของหาดทรายขาวรีสอร์ทนะครับผม ร้านอาหารได้เปิดถึงสองทุ่ม ส่วนรีสอร์ทก็มีจุดเด่น คือติดชายหาดเลยนะครับผม ติดชายหาดเลย ที่ผมสังเกตอยู่สองจุดก็คือ หลังจากขอน้องเข้าไปถ่ายในห้องแล้วนะครับ เขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวนี่สามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปได้เลยนะ ไม่ต้องเสียเงินหรือค่าบริการอะไรครับผม ก็แน่นอนเขามีร้านอาหารอยู่แล้วปกติ นะครับเราก็ ถือโอกาสมาทานข้าวกลางวัน ทานเครื่องดื่มช่วงเย็นไปเลยเนาะ ก็สอดคล้องกันดีครับผม ทีนี้ผมสังเกตตรงนี้ครับ ชายหาดนี่มันใสมากจริงนะ ผมสังเกตอย่างนี้นะ ในส่วนของ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่ง ทางด้านขวามือในภาพที่ติดกับร้านอาหารเนี่ย รีสอร์ทฝั่งนั้นคนจะเยอะมากครับผม จะมีกิจกรรมณข้อมูลเดือนมีนาสองห้าหกห้านะห้องเต็มหมดเลย แต่ว่าถ้าฝั่งซ้ายมือในภาพ ซึ่งก็ติดกับร้านอาหารเหมือนกันเนี่ย จะเงียบมากนะครับผม ถ้าใครชอบความสงบ ให้เลือกฝั่งนี้ดีกว่านะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆถ้าขับรถเข้ามาที่ร้านอาหาร ฝั่งนี้จะอยู่ขวามือ นะครับผม เป็นฝั่งที่ติดเขาก็ว่าได้นะ ฝั่งนี้จะเงียบสงบ ดูแล้ว เหมาะกับ การพักผ่อนจริงๆโดยเฉพาะคนที่ชอบความ สงบนะครับผม เป็นความแตกต่าง สองแบบในสถานที่เดียวกันนะฮะเนี่ย เดี๋ยวลองแพนให้เพื่อนๆดูอีกทีนะ อันนี้รีสอร์ท ผมถ้าเกิดว่านับตามหันหน้ารถเข้าหาร้านอาหารนะ อันนี้อยู่ขวามือ จะเงียบสงบ แต่ฝั่งซ้ายมือของร้านอาหารเนี่ยจะคึกคักคึกคักเป็นพิเศษเลย บริการเรือคายักอะไรพวกนี้ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือของร้านอาหารนะ อ๋อเรือคายักเขามีบริการ หนึ่งร้อยบาทนะครับชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท ในส่วนรีสอร์ทฝั่งเนี้ย ผมว่าอลังการมากเลย อลังการวิวนะครับผม ห้องก็ได้มาตรฐานนะที่ถ่ายให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวลองแพนให้เพื่อนๆดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมารีสอร์ทฝั่งนี้ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลยครับ ที่หาดทรายขาวรีสอร์ทนะครับผม ครับผมจากรีสอร์ทฝั่งที่ อยู่ขวามือของร้านอาหารถ้าหันหน้าเข้าร้านอาหารนะครับ ที่ว่าเงียบสงบนี่ยังไม่หมดนะครับผม ผมนึกว่าถึงโซนที่มีต้นไม้ แล้วก็กิ่งไม้ตรงนี้ ยังมีอีกครับเพื่อนๆเดี๋ยว รับชมกันต่อเลยนะ โอ้เป็นชายหาดทรายขาวต้นหาด ที่ทอดยาวมากครับผม นี่นะฮะ แล้วก็มาถึงจุดที่ โอ้โห ฝั่งนี้แบบ <laughs> มี บังเอิญมีกิ่งไม้หรือต้นไม้ธรรมชาติขั้นไว้ด้วยโทษนะครับมีกิ่งไม้หรือ ต้นไม้ขั้นไว้ด้วยครับผม ทำให้ยิ่งมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นไปอีกนะครับ ยังอยู่ในพื้นที่ของหาดทรายขาวรีสอร์ทนะฮะ เดี๋ยวผมลองเดินไปให้สุดเลยดีกว่านะ เดินสุดขนาดนี้ต้องลงในช่อง ไม่จำกัดระยะทางแล้วมั้งนี่ โอ้สวยมากครับ ฝั่งนี้ก็มีนักท่องเที่ยวบ้างเหมือนกันนะครับแต่น้อย คนที่ชอบปลีกวิเวกน่าจะชอบนะ โอเคครับเดินจนสุด แนวหาดทรายขาวรีสอร์ทช่วงต้นแล้วนะครับผม ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นี้เป็นหาดทรายขาวรีสอร์ท ชื่อนี้เลยนะครับชื่อหาดทรายขาวรีสอร์ท ส่วนทางลงเนี่ย จะลงจากบนเขานะ อ๋อมีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่ด้วยนะ ผมว่าเป็นฝรั่งนะเลย ผมเห็นมีคนว่ายน้ำอยู่นะ ฝรั่งนะชอบแบบแนวปลีกวิเวกเงี้ยครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว รับชมภาพกันต่อนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วรับชมภาพ หาดทรายขาวรีสอร์ทกันต่อเลยครับผม